ห้า นักมวยฟอร์มเดือด ONE ลุมพินี บนเส้นทางลุ้นแชมป์โลก เปิดทำเนียบ ห้า นักชกทำผลงานสุดโดดเด่นใน ONE ลุมพินี โดยนอกจากจะได้รับเงินโบนัสมูลค่า สามจุดห้า แสนบาทจากบิ๊กบอสชาตรี ศิษย์ยอดธงเป็นประจำแล้ว ยังสามารถคว้าสัญญาไปสร้างชื่อใน ONE รายการใหญ่ มูลค่า สามจุดห้า ล้านบาทอีกด้วย MGR Sport จะพาไปดูว่า ห้า กำปั้นที่โชว์ฟอร์มสุดเปรี้ยงปร้างใน ONE ลุมพินี จนได้รับสัญญา ONE ใหญ่จะมีใครกันบ้าง เริ่มจากแรมโบ้เล็ก สออจลบุญ มวยซ้ายหน้าหล่อวัย ยี่สิบ ปีจากชัยภูมิ สร้างชื่อกลายเป็นนักมวยคนแรกจากเวที ONE ลุมพินี ที่ได้รับสัญญา สามจุดห้า ล้านบาทเข้าสู่สังกัด ONE หลังชนะน็อกจางเฉินหลงจากจีน ในศึก ONE ลุมพินี สิบสาม พร้อมคว้าโบนัส สามจุดห้า แสนบาทได้เป็นไฟท์ที่ สอง ติดต่อกัน อย่างไรก็ตามผลงานหลังเป็นนักกีฬา ONE เต็มตัวของแรมโบ้เล็กยังไม่ค่อยน่าประทับใจ เริ่มจากแพ้คะแนนไม่เป็นเอกฉันท์ให้กับฟาริยาอามินิปัวจากอิหร่าน ในศึก ONE ลุมพินี ยี่สิบสอง ขณะที่ไฟท์ล่าสุดเปิดตัวใน ONE ใหญ่ศึก ONE Fight Night สิบสี่ อย่างเร่งเครื่องไม่ขึ้น แพ้น็อกยก สาม ให้กับเอซ่าแทนพาว มวยเก๋าชาวอเมริกัน อย่างไรก็ตามมวยหนุ่มวัย ยี่สิบ ปี ยังมีหนทางอีกยาวไกล และมีโอกาสพิสูจน์ตัวเอง กับการลุ้นก้าวไปสู่ตำแหน่งแชมป์โลก คนต่อมาเพชรจีจ้า ลูกเจ้าพ่อโรงต้ม นักชกสาวแกร่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากชลบุรี ทำผลงานสมฉายาเดอะควีนใช้เวลาเพียงแค่ สอง ไฟท์เอาชนะ ที เค โอ ทั้งฟานี่เพยอมวี และอิเนสพิลุติ พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นนักมวยหญิงแถวหน้าของประเทศ คว้าสัญญา ONE มาครองแบบคู่ควร เพชรจีจ้ายังพัฒนาฝีมือการชกได้อย่างยอดเยี่ยม เปิดตัวในศึก ONE Fight Night สิบสอง ใช้เวลาเพียง ยี่สิบหก วินาทีของยกแรก ชนะ ที เค โอ ลาร่าเฟอร์นันเดส จากสเปน และล่าสุด รัวหมัดอัด ที เค โอ ยก สาม ไซเซเลส ฮันเซน จากออสเตรเลีย ในศึก ONE Fight Night สิบห้า งานนี้เป้าหมายลุ้นแย่งเข็มขัดแชมป์โลก จากฮาริเซียเฮเลนโรดริเกส จากบราซิล อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ต่อกันที่ทองพูน พีเคแสนชัย นักมวยทรงอย่างแบดวัย ยี่สิบหก ปีจากมหาสารคาม ได้รายการ ONE ลุมพินี มาเปลี่ยนชีวิตชนิดพลิกฝ่ามือ หลังเก็บชัยชนะ สาม ไฟต์ติด พร้อมคว้าโบนัสรวมกว่า หนึ่ง ล้านบาท โดยได้รับข่าวดีเซ็นสัญญานักกีฬา ONE หลังเก็บชัยชนะเหนือยางดำ ในศึกนัดประวัติศาสตร์ ONE ลุมพินี ยี่สิบสอง ทองพูนพร้อมแล้วในการรับโอกาสสำคัญ เพื่อแสดงฝีมือออกมาให้ดีที่สุดในการเปิดตัวบนเวทีระดับโลก โดยตอนนี้กำลังมุ่งมั่นฟิตเตรียมความพร้อมสภาพร่างกายอย่างเต็มที่สำหรับขึ้นชกไฟต์ต่อไป ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวกำลังพักรักษาอาการบาดเจ็บ ซึ่งก็น่าจับตามากว่าเจ้าของฉายาโล้นทองคำจะมีดีพอก้าวไปถึงตำแหน่งแชมป์โลกเหมือนเพื่อนร่วมค่ายทั้งพระจันทร์ฉายและตะวันฉายได้หรือไม่ ส่วนคนนี้หากไม่พูดถึงคงไม่ได้สำหรับเจ้าของฉายาคนไม่ยอมคนเสกสรร อ.ขวัญเมืองในวัย สามสิบสี่ ปี กลายเป็นที่รักของแฟนมวยทุกเพศทุกวัยด้วยสไตล์การชกที่บู๊สนั่นแบบไม่เคยเอาเปรียบคนดูทำสถิติเป็นนักชกคนแรกที่ชนะ ห้า ไฟต์รวดพร้อมโบนัสทั้ง ห้า ไฟต์รวมเป็นเงินกว่า สามจุดห้า ล้านบาทผลงานดีแบบนี้ชาตรี ศิษย์ยอดธงก็ไม่รอช้ามอบสัญญานักกีฬา ONE ใหญ่ให้ทันทีหลังจบศึก ONE Lumpinee ยี่สิบเก้า ตอนนี้แฟนหมัดมวยทั่วโลกต่างเฝ้ารอเห็นเขาเปิดตัวใน ONE อย่างใจจดใจจ่อเพราะอยากจะรู้ว่าจะมีคู่ต่อกรคนไหนหาญกล้ามาต้านความใจสู้ไม่ถอยของเขาลงได้ ปิดท้ายกันที่โจฮัน กาซาลีกำปั้นดาวรุ่งลูกครึ่งมาเลเซียอเมริกันวัยเพียงแค่ สิบหก ปีเพิ่งชนะน็อกเทเมียรันเบกมูซาเอฟในยกสองของศึก ONE Lumpinee สามสิบหก ยืดสถิติไร้พ่ายเป็นสี่ไฟต์ติดต่อกันขึ้นแท่นเป็นนักชกอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ได้รับสัญญา ONE ใหญ่มูลค่า สามจุดห้า ล้านบาทก่อนเจ้าตัวจะมีอายุครบ สิบเจ็ด ปีเต็มในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้อย่างไรก็ตามเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นในความฝันของโจฮันเท่านั้นต่อจากนี้เขายังต้องเจอบททดสอบอีกมากมายต้องผ่านการพิสูจน์ตัวเองว่าจะสามารถก้าวไปได้ไกลแค่ไหนบนเวทีระดับโลกโดยเจ้าตัวตั้งเป้าหมายใหญ่คือการคว้าแชมป์โลก สาม กติกาเหมือนกับไอดอลในดวงใจอย่างสแตมแฟร์เทคในอนาคต และนี่ก็คือ ห้า นักชกฟอร์มเจ๋งประจำศึก ONE ลุมพินีที่ได้รับสัญญาไปลุยในศึก ONE ใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนี้กำปั้นคนใดจะได้รับสัญญาก้อนโตอีกก็คงต้องตามลุ้นกันต่อไปครับ